สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นหนังสือจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นกรณีที่น่าสนใจ โดยเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Stephen Lives ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือ ไม่อยากให้แม่หัวใจสลาย ผมจึงข้ามเวลากลับมาอธิบาย ผู้เขียนก็คือ แอน เพอร์เยีย เป็นของสำนักพิมพ์ omg books นะครับ สำหรับเล่มนี้ผมเคยอ่านมานานมากๆแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำเพจซะด้วยซ้ำ ซึ่งผมเนี่ยก็ทำเพจมาประมาณ หก ปีได้แล้วนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย โดยเฉพาะเป็นเรื่องที่คนตายเลือกปลิดชีพตัวเองซะด้วย เนื้อเรื่องก็เลยยิ่งน่าสนใจ ซึ่งหลังจากที่ผมทำเพจก่อนที่จะมาทำช่อง Book for Life นี่นะครับ ก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือแนวนี้อีกหลายเล่ม ก็ยังคงชอบเนื้อหาแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นว่าหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องจริงของแอนหรือผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ เธอเป็นสาวสวยผู้พลาดพลั้งตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนที่อายุ สิบหก ปีกับบิลแฟนหนุ่ม ผู้ที่ยินดีที่จะรับผิดชอบด้วยการแต่งงานกับเธอ และตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัว ทั้งๆที่ยังไม่พร้อม และทั้งคู่เนี่ยยังเรียนไม่จบ high school ซะด้วยซ้ำ ต่อมาบ๊อบบี้ลูกชายคนแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ชีวิตคู่ของแอนและบิลก็ไม่ง่ายเลยนะครับ เนื่องจากทางเลือกในชีวิตที่ค่อนข้างจำกัด ทั้งคู่ต้องทำงานตอนกลางวัน ลูกก็ต้องฝากพี่เลี้ยง และพอตกกลางคืน สามีก็ไปเรียนต่อภาคผู้ใหญ่นะครับ นั่นก็เลยทำให้เกิดความห่างเหินและระหองระแหงกันเรื่อยมา ทว่าตอนที่แอนอายุ ยี่สิบ ปี เธอก็ตั้งครรภ์อีกรอบ แต่ครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยความทรมานจากอาการแพ้ท้อง ซึ่งแพ้อย่างรุนแรง นอกจากนั้นจิตใจก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น วิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา ตามมาด้วยอาการซึมเศร้า เหมือนเป็นอาการป่วยทางจิต ที่คิดได้แต่เรื่องร้ายแรงเพียงอย่างเดียว จนความหวาดหวั่นค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น ถึงขนาดที่เธอมั่นใจว่าตัวเองคงจะต้องเสียชีวิตตอนคลอดลูกเป็นแน่แท้ แล้ววันที่เธอคลอดลูก เธอก็ไม่ได้เสียชีวิต และให้กำเนิดบุตรชายอีกคนที่ตั้งชื่อให้ว่า stephen หลังจากที่มี stephen ชีวิตแต่งงานที่ลุ่มๆดอนๆของเธอกับบิลก็สิ้นสุดลง ตอนที่ stephen อายุได้ขวบกว่าๆ และไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้พบกับริชาร์ด ผู้ชายคนใหม่ที่เหมือนจะเป็นคนดี เพราะเขาเป็นคนของโบสถ์ แม้แอนจะมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจกับนิสัยที่ยึดตัวเองเป็นใหญ่ กับอาการระเบียบจัดของเขาบ้าง แต่เธอก็หลอกตัวเองว่าคงจะคิดมากเกินไป เพราะดูเหมือนเขาจะเข้ากับลูกๆได้เป็นอย่างดี เธอจึงตัดสินใจแต่งงานอีกเป็นครั้งที่สอง และแล้วในวันฮันนีมูน เธอก็ได้ตระหนักถึงความเข้มงวดเกินขอบเขตของสามี ทำให้ความกดดันในชีวิตยิ่งเพิ่มสูงขึ้น และริชาร์ดก็ยังจัดระเบียบลูกๆทั้งสองของเธออย่างไร้ซึ่งความเมตตาอีกด้วย ต่อมาริชาร์ดอยากมีลูกเป็นของตัวเอง ซึ่งแอนก็เห็นด้วยเพราะคิดว่าหากสามีมีลูกของตัวเองแล้วล่ะก็อาจจะช่วยให้เขามีความอ่อนโยนมากขึ้น แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เพราะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ พอไปตรวจจึงได้พบว่าสามีของเธอเป็นหมัน ทว่าด้วยนโยบายของภาครัฐที่สนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในการรับเด็กกำพร้าเพื่อมาเลี้ยงดู พวกเขาก็เลยได้ลูกผู้หญิงคนใหม่ชื่อว่าแอนเดรียจากสังคมสงเคราะห์นั่นเอง ต่อมาไม่นาน ริชาร์ดก็เกิดความคิดที่อยากจะมีลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคน ที่สุดแล้ว เดบบี้ก็ได้กลายเป็นลูกคนที่สี่ของครอบครัวนี้ อย่างไรก็ดีด้วยนิสัยที่หยาบกระด้างของริชาร์ดและการกดดันทั้งร่างกายจิตใจจนถึงที่สุด ไม่ว่าจะพยายามประคับประคองยังไง ชีวิตของแอนก็สิ้นสุดลงด้วยการหย่าร้าง โดยลูกๆทั้งหมดอยู่กับแอน ช่วงที่อยู่ระหว่างการตัดสินใจที่จะหย่าขาดจากริชาร์ดนั้น แอนได้มีความสามารถทางจิตวิญญาณที่ค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น จนเธอสามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณผู้นำทาง หรือที่เรียกว่า Spirit Guide ของตัวเองได้ จิตวิญญาณเหล่านี้ล้วนคอยชี้แนะและให้ความช่วยเหลือ พวกเขามีอยู่ถึงสามตน โดยขอให้แอนเรียกชื่อย่อเท่านั้น นั่นคือ J M และ G ขณะที่แอนกลับพบรักครั้งใหม่กับทอม พ่อม่ายลูกติดที่ตัวของทอมเองก็มีลูกถึงสี่คนแล้ว แต่ลูกๆของทอมเนี่ยอยู่กับภรรยาเก่า ที่สุดแล้วเธอก็ตัดสินใจแต่งงานเป็นครั้งที่สาม พวกเขาได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำทุกอย่างให้ลงตัวที่สุด แต่ดูเหมือนทอมกับลูกๆของเธอ โดยเฉพาะ stephen กลับเข้ากันได้ไม่ดีเท่าไหร่ เมื่อชีวิตเริ่มวุ่นวายหนักขึ้น ทำให้เธอไม่อาจเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณนำทางได้อีกเลย ปัญหาต่างๆของลูกชายทั้งสองค่อยๆผุดขึ้น บ๊อบบี้ลูกคนโตกลายเป็นคนอารมณ์ร้าย เขาพยายามไปเป็นทหาร แต่ก็หนีออกมาและและแยกจากครอบครัวเพื่อไปอยู่คนเดียว สำหรับ stephen ที่เรียน high school ปัญหาก็ค่อยๆผุดขึ้นเช่นเดียวกัน หลักๆเป็นเพราะแม้เขาจะชอบคาราเต้ แต่เขาก็มีปัญหากับความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างรุนแรง ทั้งยังไม่พอใจและวิตกกังวลกับรูปร่างของตัวเองอย่างมาก มักจะบ่นประจำว่าตัวเองอ้วน แต่ก็ยังยับยั้งการกินอาหารไม่ได้ ยิ่งกินมากก็ยิ่งรู้สึกแย่มาก การไปโรงเรียนก็ไม่ได้ช่วย stephen ไม่มีเพื่อน เขาเป็นเด็กที่มีแต่ความกังวลใจ มีความเหงา ความทุกข์ที่ไม่อาจแพร่งพรายกับใครได้ แม้กระทั่งตัวเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ส่วนแอนผู้เป็นแม่ได้พยายามที่จะช่วยเหลือเท่าที่ทำได้จากที่บ้าน แต่ดูเหมือนทำอะไรก็ผิดที่ผิดทางไปซะหมด จนบ่ายวันหนึ่ง stephen ก็เก็บข้าวของพร้อมถุงนอน กลับบอกน้องๆว่า เขาจำเป็นต้องไปที่ไหนสักพัก ไม่ต้องลำบากออกไปตามหา เพราะเขาอยากจะค้างคืนคนเดียวในป่า และรับรองว่าเขาจะปลอดภัยดีทุกประการ ที่จริงแล้ว stephen เคยหนีออกจากบ้านไปครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาในวันต่อมา แอนจึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ด้วยจิตใจของลูกที่ไม่ค่อยปกติตั้งแต่ก่อนหน้านั้น เขาแสดงออกอย่างไม่ปิดบังว่าไม่มีความสุขเลย และไม่อยากไปโรงเรียน แต่แอนก็ปลอบใจตัวเองว่า เดี๋ยวทุกๆอย่างหรืออะไรๆก็น่าจะค่อยๆคลี่คลายได้เอง คืนนั้น stephen ไม่ได้กลับมา ตกดึกแอนก็สะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก นี่หมายความว่าลูกชายของเธอต้องอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าที่มืดมิด เขาอาจกำลังเปียกปอน เหน็บหนาว ทนอยู่กับความหวาดกลัว และอาจมีความรู้สึกว่าไม่มีใครเลยที่รักเขา แอนรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอัดแน่นในอก เธอจึงร้องไห้โฮออกมา เช้าวันถัดไป เธอตัดสินใจหยุดงานหนึ่งวันเพราะนอนไม่หลับเกือบทั้งคืน อยากรอลูกกลับมาที่บ้านซะก่อน แต่รอแล้วรอเล่าลูกก็ไม่กลับมา เธอจึงโทรนัดแนะกับทอมสามีว่าจะรอเขากลับจากที่ทำงานเพื่อไปตามหา stephen กัน และแล้วเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงสี่โมงเย็น จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เมื่อออกไปดูก็พบว่าเป็นนายตำรวจสองนายที่ยืนอยู่ตรงนั้น และพวกเขาขอเข้ามาในบ้าน ตำรวจนายหนึ่งขอให้แอนไปนั่งลงก่อน เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ระหว่างพวกเขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงชุดรับแขก ตำรวจหนึ่งนายก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงอย่างสงบว่า เรามาแจ้งให้คุณทราบนะครับ ลูกชายของคุณได้เสียชีวิตแล้ว คนหาฟืนสองคนไปพบเขาอยู่ในป่า stephen ได้ผูกคอตัวเองบนต้นไม้ต้นหนึ่ง และเพิ่งจะมีผู้ไปพบศพเขาเมื่อไม่นาน ความเจ็บปวดรวดร้าวปะทุขึ้น มันแน่น จุกจนหายใจไม่ออก ร้องไห้ก็ไม่ออก มันรุนแรงเกินไปจนด้านชาในหัวใจ และสะกดความรู้สึกออกไปจนหมดสิ้น หลังจากการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง เธอปรารถนาที่จะติดต่อกับ stephen ให้ได้ และเธอได้พบกับบาทหลวงคนหนึ่งที่ช่วยแนะนำวิธีการเพิ่มศักยภาพทางจิตวิญญาณ ศักยภาพของเธอกล้าแกร่งขึ้น จนสามารถเปิดช่องทางและหาวิธีในการเชื่อมต่อกับ stephen ที่จะส่งข้อความผ่านทางจิต และแอนก็จะพิมพ์ข้อความออกมาด้วยเครื่องพิมพ์ดีด ต่อไปนี้เป็นประสบการณ์บางส่วนที่ stephen ได้นำมาแบ่งปันนะครับ ข้อหนึ่ง เมื่อความตายมาเยือน stephen ได้พบกับผู้นำทางที่เป็นวิญญาณพี่เลี้ยงเพศหญิงผู้ใจดี เธอทำหน้าที่คอยดูแลเด็กวัยรุ่นผู้เสียชีวิต แต่เธอไม่ใช่ญาติหรือคนรู้จักของเขามาก่อน ข้อสอง เมื่อชีวิตสิ้นสุดลง stephen สามารถทบทวนชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดได้ด้วยมุมมองที่กว้างขวางกว่าเดิม ความตายของ stephen เป็นผลมาจากความทุกข์ที่สะสมมานานมากแล้ว จากหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นพ่อของเขา สามีแต่ละคนของแม่ แม่ผู้ยินยอมสามีแทบทุกอย่าง ทอมผู้เป็นสามีคนล่าสุด และบ๊อบบี้ผู้ที่เป็นพี่ชายของเขา เพื่อนที่โรงเรียน มุมมองที่เขามีต่อตัวเอง เขาไม่กล่าวโทษว่าเรื่องเหล่านี้เป็นความผิดของใคร หากจะมีความรับผิดชอบใดๆ มันย่อมเป็นของเขาเพียงคนเดียวที่เกลียดชีวิตที่เป็นอยู่เท่านั้น ข้อที่สาม การตัดสินใจปลิดชีพตัวเองเป็นทางออกแบบชั่ววูบ หากเขาสามารถเปิดใจหรือแบ่งปันความทุกข์ได้ สิ่งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ความตายแบบนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสม เพราะความทุกข์ไม่ได้จางหายไป มันกลับท่วมท้นมากกว่าเดิมเสียอีก เนื่องจากเขาได้เห็นคนที่รักต้องเจ็บปวดต่อการกระทำของเขา มีแต่ความสับสนที่มากกว่าเดิม เสียใจมากกว่าเดิม แต่เขาไม่ได้ตกนรกหรือถูกจองจำ ถูกทำโทษใดๆ รวมทั้งไม่ได้ไปสวรรค์ด้วย แค่เป็นอีกมิติหนึ่งที่มีหลายมิติทับซ้อนกันอยู่ ข้อที่สี่ ทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณนำทาง เพื่อเดินทางไปสู่ภพอื่น หรือกลับมาเกิด เขาสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ โดยใช้เพียงแค่ความคิด มนุษย์สามารถติดต่อบุคคลนั้นเป็นที่รักที่จากไปได้ ผ่านทางความฝันหรือการทำสมาธิ สำหรับผู้ที่ปลิดชีพตัวเอง ต้องใช้เวลาเตรียมความพร้อมนานกว่ากรณีอื่นๆ ข้อที่ห้า การกลับมาเกิดเป็นเรื่องจริง วิญญาณอาจปรับสภาวะจิตของตนเพื่อเข้าไปอยู่ในต้นไม้หรือในสัตว์ได้ในระยะเวลาสั้นๆเพียงช่วงหนึ่ง แต่ที่สุดแล้ว มนุษย์ย่อมกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ โดยเป็นจิตวิญญาณดวงเดิมที่กลับมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเรื่องของกรรมก็มีจริง ไม่ว่าคนคนนั้นเคยทำสิ่งใดไว้ เขาล้วนจะได้รับผลของมัน โดยไม่มีพระเจ้ามาทำหน้าที่พิพากษาหรือลงโทษ แต่เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ที่ทุกการกระทำย่อมมีผลติดตามมา ข้อที่หก ชีวิตหลังความตายก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่สามารถสร้างสภาพแวดล้อมให้เป็นไปโดยใช้แค่ความคิด เช่น อาจสร้างหาดทราย ทะเล ภูเขาเองก็ได้ บางคนที่เดินทางมาถึง ก็พบว่ามีสถานที่ที่ได้ถูกเตรียมไว้เพื่อรับรองเขาแล้ว บางคนอาจสร้างสิ่งที่ขัดขวางการเจริญก้าวหน้าของตัวเอง บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองได้ตายลงแล้วทำให้ไม่สามารถมองเห็นจิตวิญญาณที่นำทางได้เลย มีการเติบโตในระดับวิญญาณที่ทำให้เลื่อนภพภูมิได้อีกด้วย ข้อที่เจ็ด วิญญาณได้เลือกเส้นทางมาเกิดด้วยความช่วยเหลือจากวิญญาณนำทางและพ่อแม่ รวมทั้งอุปสรรคชีวิตของตัวเอง พวกเขาพยายามที่จะไม่เลือกอุปสรรคที่มากจนเกินไป เพราะมันอาจจะยากมากที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจมาทำ บางดวงก็เลือกเส้นทางที่ยากลำบากที่สุดด้วยเหตุผลส่วนตัว ซึ่งอาจเป็นเรื่องของการพลัดพราก ความไม่สมบูรณ์บางอย่างทั้งร่างกายและจิตใจ ข้อที่แปด stephen เป็นผู้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ซึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองมีความเข้มแข็งมากพอที่จะผ่านพ้นไปได้ แต่เมื่อเขาได้เลือกปลิดชีพตัวเองแล้ว นั่นเท่ากับเป็นการปิดกั้นการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณของตัวเอง สำหรับพ่อเลี้ยงที่มักทำร้ายจิตใจทุกคน ก็เป็นผลมาจากกรรมในอดีตชาติ และมันได้สิ้นสุดลงแล้ว เมื่อ stephen ได้มอบความรักและให้อภัยแก่เขา ข้อที่เก้า แม่ของ stephen เคยเจอกันมาก่อนแล้วในอดีตชาติ stephen เคยเป็นทั้งพี่ชาย เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นน้า เป็นอา เป็นสามี และอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาล้วนเคยผ่านประสบการณ์ที่ทั้งเล็กและใหญ่กว่านี้ อันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชาตินี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว แม่เป็นผู้สนับสนุน ให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เขาเสมอ แต่ในชาตินี้เธอไม่เข้มแข็งพอที่จะให้ความช่วยเหลือในตอนที่เขาต้องการที่สุด เธอมักพยายามเอาใจคนรอบตัวมากเกินไป โดยละเลยลูกชายทั้งสองไปอย่างไม่ตั้งใจ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดหรือต้องได้รับการตำหนิหรือกล่าวโทษใดๆ เนื่องจากมันก็เป็นอีกบทเรียนชีวิตจากองค์รวมทั้งหมดนั่นเอง บทส่งท้ายนะครับ ทอมสามีคนปัจจุบันเล่าให้แอนฟังว่า เขาได้มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นมานับไม่ถ้วน ระหว่างที่แต่งงาน และบัดนี้เขาอยากหย่าขาดกับเธอเพื่อไปอยู่กินกับผู้หญิงอีกคนที่เขารัก แอนจึงเลิกลากับทอมอีกครั้ง เหล่าเทพผู้นำทางและ stephen ได้ช่วยกันตระเตรียมความพร้อมให้แก่ชีวิตของเธอในขั้นต่อไป ความสามารถทางจิตวิญญาณของเธอเพิ่มพูนขึ้น เธอได้ลาออกจากงานประจำ และผันตัวเองกลายเป็นผู้อ่านออร่าในคลินิกแพทย์ทางเลือกเพื่อการรักษาแบบองค์รวม และกลายเป็นผู้ทำนายโชคชะตาในที่สุด อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนของเธอได้แนะนำเพื่อนของเขาให้มาทำนายโชคชะตากับเธอ ผู้ชายคนนั้นชื่อว่า ด็อกเตอร์เฮอร์เบิร์ต บรูซ เพอร์เลีย ผู้เป็นนักจิตวิทยาและเขียนหนังสือหลายเล่มแล้ว แอนค่อนข้างหวาดหวั่นที่จะได้พบกับคนที่เป็นด็อกเตอร์ เนื่องจากเธอกังวลว่านักจิตวิทยาแบบเขาจะจับผิดและทำให้เธอรู้สึกแย่ แต่กลับไม่ใช่แบบนั้นเลย พวกเขาเข้ากันได้ดีมาก จนค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นความรัก แอนแต่งงานกับเขา และทั้งคู่ได้ร่วมกันก่อตั้ง โลกอสเซ็นเตอร์ ศูนย์นี้ที่เป็นทั้งโบสถ์และมูลนิธิ โดยมีเป้าหมายสำคัญสามประการนั่นคือ เป็นโบสถ์ส่วนกลางที่ไม่ว่านิกายใดก็เข้ามาใช้ได้ ทั้งเป็นศูนย์แห่งเวชกรรมแบบองค์รวม และสถาบันความรู้นอกหลักสูตร ที่ให้การต้อนรับผู้ป่วย สอนการทำสมาธิและทำนายโชคชะตาให้ด้วย เอาละครับ หนังสือเล่มนี้เหมือนแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือการเล่าเรื่องความคิดและประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของผู้เขียน ขณะที่เมื่อถึงกลางๆก็จะเป็นเรื่องของการเสียชีวิต และองค์ความรู้ต่างๆที่ stephen ได้มาจากโลกนู้น ช่วงต้นเต็มไปด้วยความคิดความรู้สึกของแอน ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่ามีความเยินเย้อบ้าง แต่ช่วงกลางหลังจาก stephen เสียชีวิตไปแล้ว เนื้อหาคมชัดราวกับผู้เขียนได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าหากคุณได้พบเห็นใครที่กำลังมีความทุกข์ใจอยู่ ลองยื่นมือไปหาเขา ไปรับฟังแบบไม่ต้องรีบให้คำแนะนำ ผมเชื่อว่าความทุกข์ที่เขามีย่อมเบาบางลงได้อย่างแน่นอน ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แก่เหล่านักเดินทางชีวิตทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีนะครับ